ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับรถครอบครัว พี พี วี เอส ยู วี นะคะ รถที่หลายๆคนตามหาวันนี้เข้ามาอีกคันแล้วนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero คันนี้เป็นตัว Elite สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า ที่หลายๆคนรอคอยนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูกันรอบคันเลยนะสำหรับตัว Elite นะคะ มีเสน่ห์ยังไงทำไมหลายคนถึงตามหานะคะ แม้กระทั่งพลอยเองก็ชอบมากๆด้วยนะคะ คันนี้ได้ตัวรถสีขาว กระจังหน้าสีดำ Elite แบบนี้มาให้นี่นะคะ เหมือนเป็นชุดแต่ง Elite นั่นแหละทุกคนนะคะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นรุ่นที่แบบทุกคนสวยดีไซน์สวยจริงๆนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight มีให้ครบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันค่ะ ตัดหมอกด้านล่างนะคะ เอาล่ะมาดูกันสำหรับมุมนี้กันบ้าง น้องเป็นสีขาวนะคะ และตัว Elite ก็จะได้กระจังหน้าสีดำแบบนี้นะคะ มาดูชุดล้อกันค่ะ นี่คือล้อของเขานะคะ ล้อตัว Elite เลยนะ เป็นล้อสีดำมาเลยนะคะ พร้อมยางคุณภาพดีมิชลินนะคะ ขอบ สิบเอ็ด ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกด้วยนะคะ นี่จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านล่างตรงนี้ด้วย มือจับโครเมียม กันสาดมีมาให้ครบนะคะ และด้านบนก็จะเป็นหลังคาสีดำแบบนี้มาให้จ้าสำหรับตัว Elite เท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ มุมด้านหลัง โอ้โห ใจละลาย สวยจริงๆนะคะ Pajero Elite Edition นะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ เห็นแล้วใจละลายจริงๆนะทุกคนนะคะ ตามหาอยู่เจอแล้วนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ กล้องด้านหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูห้องสัมภาระกันบ้าง นี่นะคะ ภายในห้องสัมภาระก็กว้างกำลังดีนะคะ เบาะสามารถพับราบเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระอีกได้ เพื่อนๆที่อยู่ไกลอยากดูสักหน่อย อยากดูสักหน่อย นี่ค่ะ รถที่เดิมๆ แต่เข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะ ภายในก็ได้บรรยากาศแบบปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ มาขึ้นรถกันดีกว่าสำหรับรถนะคะ โอ้โหนะคะ สัมผัสแรกคือความเย็นนะคะ แล้วก็กลิ่นนะคะที่หอมสดชื่นมากๆ ชุดเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่ปลั๊กเสียบชาร์จไฟใดๆอยู่ตรงนี้ให้หมดแล้วนะคะ มาพร้อมกับจอตรงกลางเล่นแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดเลยนะคะสำหรับบรรยากาศด้านหลังก็เดินทางกันแบบสนุกสนานทั้งครอบครัวนะคะ มาดูกันต่อที่นั่งคนขับนะคะ คนขับก็จะได้เบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่คือบรรยากาศภายในนะ นี่นะคะ ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ Elite นะคะก็เป็นตัว สองจุดสี่ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้ก็ไมล์วิ่งไปแค่แสนต้นๆนะคะ ไม่แสนต้นแสนห้าหกสองสามศูนย์นะคะ เป็นรถที่ประวัติดีเข้าศูนย์เช็คทุกระยะ book service อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สบายใจได้นะคะ เรื่องคุณภาพรถที่คัดมาให้ ตั้งใจคัดมาให้แบบนี้นะคะ นี่ด้านข้างกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่มีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ให้ครบคันเลย Paddle Shift Cruise Control นะคะ ให้ครบเลยค่ะ ตรงกลางนะคะมีจอทัชสกรีนนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นจอที่มีระบบนำทางนะคะ แผนที่ map ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ใช้งานร่วมกันได้เลยนะคะ จอทัชสกรีนใช้งานง่ายๆไปทุกโหมดได้เลยค่ะ นี่เมนูต่างๆอยู่ตรงนี้แล้วนะ แอร์ค่ะ ได้แอร์ดิจิตอลแบบนี้นะคะ ปรับอิสระซ้ายขวาเลยนะ ฝั่งนี้ขี้ร้อน ฝั่งนี้ขี้หนาว ปรับได้เลยนะคะ ตามใจเลยค่ะ นี่นะคะ ระบบนะคะ แจ้งเตือนนะคะ ตรงนี้ก็สามารถกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ได้เห็นไหม จะมีแจ้งเตือนตรงนี้ที่ปลายกระจกนะคะ ถ้ามีรถมาใกล้เราเกินไปเนาะนะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เป็น สองจุดสี่ ดีเซลนะคะ กระจกนะคะ ตัดแสงรบกวนออโต้ กล้องด้านหน้านะคะ และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาดูรถได้รอบคัน กล้องถอยก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กุญแจ Smart Keyless มีให้ สอง ดอกค่ะ และคันนี้ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยกับราคาพิเศษวันนี้ค่ะ ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เพื่อนๆสามารถฟรีดาวน์ได้นะ ออกรถโดยใช้เงินเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะ อยากได้คันนี้แล้วต้องทำยังไงนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปเลยนะ รถสวยๆคุณภาพดีๆนะคะ มีให้ที่นี่ทุกวันนะคะ มารอชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ